Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know, no. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still.
So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed. And inside these pages, you just hold me, and I won't ever let you go.
Wait for me to come home. Wait for me to come home. Wait for me to come.
เฉยๆนะ เห็นหน้า
ชอบสิครับ เพราะว่า คือ ทรายเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนสวย
แต่เหมือนแบบว่าเจอกันทุกวันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แบบเหมือนเขามาซื้อทุกวันอะ มันเลยแบบว่ารู้สึกว่าแบบ ผู้ชายคนนี้ก็แบบ เหมือนมีอะไรอะ
เจอหน้าครั้งแรกผมก็รู้สึกผู้หญิงคนนี้ใช่เลยเพราะว่า เราเป็นคนดำอย่างเงี้ยเราชอบแบบขาวๆอยู่แล้วใสๆเห็นครั้งแรกก็เลยปิ๊งเลย วันแรกเลยก็ขี่เวสป้ามาก็จอดหน้าร้านเลยหันไปปุ๊บ แม่ค้าสวยจังวะ
เขามากินทุกวัน
เป็นคนใต้นะแต่ชอบกินส้มตำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนมีอยู่วันหนึ่งอะ เขาอะไปถามว่าพี่คะมากินทุกวันอะไม่เบื่อหรออะไรอย่างนี้ เขาไม่ตอบเขาเดินเฉยเลยคือแบบ ยิงเข้าไปอีกแบบ ยิงอะ นัดเจอกันเซ็นทรัล
จำได้เลยเขาเดินมาใส่กางเกงสีเขียวมาออร่ามาเลยไอเราก็โอ้โหน่ารักจังวะอะไรเงี้ย
เราก็เขินๆนั่นแหละ แต่ไม่ได้ไปกินข้าวที่เซ็นทรัลนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวข้างทาง แถวนู่นสีชา
ผมก็กินได้แล้วเพราะเราลูกทุ่งอยู่แล้วมาจากบ้านนอกอยู่แล้วก็สบายๆกินอะไรก็ได้
ก็โอเคอะครั้งแรกกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
ดีเหมือนกันขับรถไปไกลนะผมขับประมาณ 30-40 คุยไปเรื่อยอะไรเงี้ยพอมาส่งเขาประมาณเที่ยงคืน ก็ได้คุยเยอะหน่อย ก็คุยกันประมาณ 5-6 เดือนนะครับ
มีอยู่วันหนึ่งเขาต้องไปแข่งบอลต่างจังหวัด ไปประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เลยแหละ
คนเราเวลาห่างกันมันต้องคิดถึงอยู่แล้วก็เลยขอความชัดเจนจากเขาไปเลยว่า เป็นแฟนกับพี่ได้ไหมอะไรเงี้ยก็โชคดีที่น้องเขาก็บอกว่า ได้เป็นแฟนกันเราก็ดีใจแล้วก็ไปทำงานแล้วก็มีความสุข
นาฬิกา คือเห็นแล้วก็ปิ๊งเลย ใส่ตลอด ใครเห็นก็คงจะรู้อะว่าใส่ชอบเรือนเนี้ย
เป็นนาฬิกาสีน้ำเงินตอนนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่ แต่ถ้าของที่ชอบที่สุดแล้วก็หวงที่สุดที่เขาให้มาก็คือแหวนอันนี้ จำได้เป็นของขวัญวันเกิดครั้งล่าสุด ที่เซอร์ไพรส์ในเค้ก ผมใส่ติดตัวผมตลอดก็เลยรู้สึกว่าชอบของขวัญชิ้นนี้เป็นพิเศษ
เรียกดำ ดำ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะเรียกเราอีกอย่างหนึ่ง
เขา เดินเหมือนเป็ดอยู่แล้วด้วยก็เลยเรียกเป็ดเขาชอบพูดอะไรที่มันไม่ค่อยรู้เรื่องอะ รถน่ะก็เลยเพิ่มแบบที่เขาชอบพูดเข้าไปหน่อยก็เลยเป็ดอะเป็ดอะก็เรียกตลอดอะอยู่หน้าร้านส้มตำก็เรียกเป็ดอะเป็ดอะอะไรเงี้ยก็โดนตบประจำ
ภูมิใจนะคะ เพราะว่า เหมือนเขาเป็นโค้ชอะคือเขามีจิตวิทยาดีอะเหมือนเขารู้อะว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงแล้วเขาสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อะคือเขาเก่งอะ ถ้าเป็นเราเราก็คงทำไม่ได้อะแบบเขาอะ
ภูมิใจครับภูมิใจมากเพราะว่าทรายเป็นคนเก่ง เก่งมากผมว่าถ้าเทียบกับผมผมว่าน้องก็เก่งกว่าผมอีก เก่งคนละหน้าที่การงานกันเขาเป็นเสาหลักของบ้าน ขยันช่วยพ่อแม่ทุกอย่างคือเราเจอมากับตัว พอเรามาเจอเขา โหทำให้เรารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เข้มแข็งแล้วก็ เก่งมาก ก็คิดไม่ผิดหรอกที่เลือกผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนโชคดีซะด้วยซ้ำไป สำหรับผม
อยากได้ลูกแฝด อยากมีลูกแฝดชายหญิง
ก็อยากมีลูกสัก2 คนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแต่มันมีปัญหาเดียวคือผมจะมีน้ำยาหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เป็นเปล่า ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขอ่ะเขาก็อยู่ข้างเรา มีปัญหาอะไรเขาก็ยังอยู่ข้างเรา เราก็เลยตัดสินใจเลย ยังไง เราก็จะ ใช้ชีวิตร่วมกับเขา
คือผมโชคดีที่ได้มาเจอเขา สัญญาว่าจะ รักเขาไปตลอดชีวิต จะดูแลน้องเขาให้ดีที่สุด
So you can keep me inside the pocket of your
Reckless you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, that's okay, baby, only words bleed. Inside these pages, you just hold me, and I won't ever let you go. And when I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone, wait for me to come home.